สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์คือการปั้นดินน้ำมันนะคะ เด็กๆอุปกรณ์ก็มีดินน้ำมันนะคะ เด็กๆเห็นไหมว่ามีสีอะไรบ้างคะ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน เอ๊ะ น่าจะเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปธงชาตินะคะครูเด็กๆปั้นรูปธงชาติไทยนะคะ อ่าอันแรกเป็นสีอะไรคะเด็กๆธงชาติไทย มีกี่แถบเอ่ย กี่แถบคะเรียนแล้วเมื่อกี้ ห้าแถบใช่ไหมคะ อืม อืม ลองดูนะคะ อ่า เท่ากันแล้วนะคะเด็กๆ อ่า แล้วเรามากด อืม ขอบบนขอบล่างนะคะ ตรงกลางสีอะไรคะเด็กๆ สีน้ำเงินใช่ไหมคะ ใช้มือกดนิ้วกดไปนะคะ สีน้ำเงินจะเป็นยังไงคะ จะกว้างกว่าเพื่อนเลยใช่ไหมคะ ได้แล้วนะคะเด็กๆ นี่คืออะไรคะ ธงชาติไทยนะคะ มีสีแดง สีขาว สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีกี่แถบคะ ห้าแถบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ่า เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ